ทำความรู้จักกับบางระกำโมเดลครับอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยบรรเทาเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่สุโขทัยและพิษณุโลกครับบางระกำโมเดลเริ่มเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับโดยกรมชลประทานเขาได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาโดยเขามีการปรับเปลี่ยนปฏิทินในการทำนาปีของเกษตรกรนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำบางระกำพื้นที่นี้เนี่ยโครงการประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพัน กว่าไร่นะครับครอบคลุมพื้นที่ของพรหมพิรามอำเภอเมืองของพิษณุโลกนะครับบางระกำอำเภอวัดโบสถ์ของพิษณุโลกรวมไปถึงอำเภอกงไกรลาศของสุโขทัยด้วยครับโดยเขาจะทำนาเร็วขึ้นกว่าปกตินะครับโดยเกษตรกรสามารถที่จะเริ่มต้นในการเพาะปลูกนาได้เนี่ยนะครับข้าวนาปีเนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนของทุกปีเลยเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตให้แล้วเสร็จก่อนที่จะฤดูน้ำหลากมาหรือว่าช่วงประมาณวันที่ สิบห้า สิงหาคมนั่นเองนะครับเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเรื่องของน้ำเนี่ยท่วมที่นาได้ก็เก็บเกี่ยวก่อนฤดูน้ำหลากครับซึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมทางโครงการเขาจะใช้พื้นที่ของทุ่งบางระกำเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่แก้มลิงธรรมชาติในการที่จะรองรับน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากนั่นเองและปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาในพื้นที่ด้วยโดยสามารถนำน้ำเข้าไปกักเก็บน้ำในพื้นที่นี้นะครับลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากน้ำท่วมในเขตพื้นที่เศรษฐกิจของสุโขทัยและพิษณุโลกครับโดยสามารถหน่วงน้ำได้สูงสุดถึง สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมยาวไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับและจะเริ่มทำการเพาะปลูกข้าวอีกรอบหนึ่งตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไปครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับระหว่างที่มีการกักเก็บน้ำอยู่ในทุ่งบางระกำไม่ใช่แค่กักเก็บน้ำเอาไว้เฉยๆนะครับแต่เขาจะส่งเสริมเรื่องของการทำประมงด้วยนะครับโดยเขามีการบูรณาการร่วมกับทางกรมประมงนะครับโดยจะมีการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรโดยการปล่อยพันธุ์น้ำจืดลงไปในนาในทุ่งเนี่ยแหละครับที่กักเก็บน้ำเอาไว้เพื่อเป็นการสร้างอาชีพประมงให้กับเกษตรกรที่ตอนนั้นเนี่ยอาจจะต้องพักการทำนาไว้ก่อนนั่นเองครับจนถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะมีการระบายน้ำออกไปบางส่วนให้เหลือน้ำอยู่ในทุ่งบ้างเนี่ยนะครับเพื่อให้สามารถที่จะเกษตรกรเนี่ยทำนาได้ต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็เตรียมแปลงในการที่จะทำนาต่อไปถือว่าเป็นการประหยัดน้ำต้นทุนอีกด้วยครับและเบื้องต้นในน้ำท่วมปี หกเจ็ด นี้นะครับผมทุ่งบางระกำเองก็มีการเก็บผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรได้เกือบครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็จะเตรียมใช้พื้นที่นี้ในการรองรับน้ำด้วยนั่นเองครับเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.